โถน่ารัก พวกกระรอกกระแตจากสวนสนุก
ใครก็ลอกกระต่ายน้องสาวข้าเป็นกระต่ายไว้
ฮ่าฮ่าฮ่าคือโจโคฟะ
แอน
มิน่าได้ผี
อืมเม
พูดถึงผีผีก็มา
แม่ดอกกระทกรกแม่นกน้อยแม่หอยนางรมเม็กมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่กันแน่นึกว่าเจ้าจะมากล่อมพลายสมุทรให้เข้าแก๊งข้าเตรียมปฏิวัติข้าต้องเจอพลายสมุทรแอ่งแมง
ข้ากล่อมสุดฝีมือแล้ว แต่มันยื่นข้อเสนอที่รับไม่ได้
แจ๋วแทนที่จะลดเวลาให้เจ้าสองปีข้าจะบวกไปอีกสองโอเคสุดฝีมือเจ้าแล้ว
ฟังนะไม่ใช่ความผิดข้า เป็นเพราะเจ้าหนุ่ม Hercules
Hercules เหรอ ทำไมชื่อนี้คุณหนูจัง
ข้าไม่รู้เออเราอาจเป็นลูกหนี้มันมั้ง
ไงนะชื่ออะไรนะ อีกทีสิ
Hercules
ฮะ
หมอนี่ซื่อๆเหมือนชาวไร่ แต่ข้ามองออกว่าเป็นยอดฝีมือ
เดี๋ยวก่อนดิ Hercules เป็นชื่อเจ้าทารกที่โดนพวกเราโอ้
โอ้พระเจ้า ตัวใครตัวมันเลย
ไหนว่าเจ้าจัดการมันแล้วไงฮะ ตายเอ็งสนิทแล้วไงนั่นเป็นคำมั่นของเจ้าใช่เปล่า
อ๋อคงเป็นคนละ Hercules
ใช่แบบ Hercules แบบเจ๊เราบ้างสบายดี
จำได้ไหมเมื่อสองปีก่อนใครมีลูกชายจะชื่อเจสันลูกสาวจะชื่อพรายตานี
ข้ากำลังจะจัดระเบียบจักรวาลใหม่ และจะพวกเลวไหล ที่ทำให้แผนพลาดจะต้องตกนรกขุมที่สิบสอง
ช้าก่อนช้าก่อนพี่ใหญ่
เรายังตัดไฟตั้งแต่ต้นลมได้นะ
มันเป็นมนุษย์แล้ว เป็นเรื่องดี ใช่ไหม
อืม
อืม เจ้าสามตัวโชคดีเรายังมีเวลาแก้ไขความผิดพลาดจะมหันต์ครั้งนี้และครั้งนี้ ต้องไม่พลาด